ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ลุงวันสิพามาเบิง มันครับ มันที่ปลูกไว้ ปลูกไว้ได้เดือนหนึงแล้วครับนี่มันเดือนหนึ่งครับ มันเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณคืบหนึ่งแล้วครับ ก็งามอยู่ครับพี่น้อง
กะสำหรับมันสำปะหลังก็เป็นพืชเศรษฐกิจครับ ปลูกหลายปานใดก็ขายได้ครับ บ่พอขายครับ ปลูกหลายปานใดก็บ่พอขายครับ
สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งไร่มันนี่นะครับ มาเบิ่งไร่มัน มาเบิ่งการปลูกมันครับก็สิปลูกมันมื้อนี้ก็สิปลูกมันครับ สำหรับแปลงนี้ก็ประมาณสิบสี่ไร่ครับ ที่ปลูกไว้ครับปลูกไปได้เดือนหนึงแล้วครับ ก็เกิดดีอยู่ดอกครับพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ของการ เฮ็ดไร่มันเนาะครับเนาะ ชมบรรยากาศชมวิวป่าดอนครับ สำหรับการปลูกมันนี่ก็เป็นอาชีพของ คนอำเภอตะการพืชผลครับ สำหรับคนที่อยู่ในเขตตำบลโคกจานอำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานี กะแทบทุกครัวครัวเรือนครับ ที่ยึดอาชีพเฮ็ดนาและก็ปลูกมันครับ นี่คือทีมงานเนาะครับ ทีมงานมาปลูกมันครับพี่น้อง สำหรับตอนนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งหยอดลำมันครับ ย้ายลำมันคือเอิ้นย้ายลำมันครับ นี่เป็นการเสียบลำมันครับก็เอิ้นปลูกมันครับ จับเสียบจับเสียบครับเออจับ นี่ย้ายครับใส่กระสอบย่างย้ายย้ายครับ
นั่นนั่นมันหัวปูดใช่น่ะ
สำหรับตอนนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาฟังเสียงจักจั่นครับ เสียงจักจั่นฮ้องครับ เสียงจักจั่นฮ้องเพลงครับ นี่แหละครับ แมงจักจั่นก็อยู่ทั้งกกกุงนี่แหละครับ ฮ้องยัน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 อยู่ครับ อยู่สูงครับบ่เห็นตัวหรอกครับ สำหรับพูนฝากกกกุงไปพุ่นก็จะเป็นป่าปาล์มครับ บริเวณนี้ก็จะมีทั้งป่าปาล์มครับป่าปาล์มป่ามันครับ แล้วก็สวนยางก็มีครับพี่น้อง
ก็หลังจากพาชมธรรมชาติแล้วคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ